สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกๆท่านของช่องพี่ Wanapa Danmark นะคะ เอฟ ซี วันนี้พี่ก็จะมาทำหัวหอมของเรานะคะ เพราะว่าหัวหอมของเรานี่มันงอกขึ้นมาเกือบทุกอันแล้วนะคะ ทุกคน แล้วนี่ดูค่ะนี่ โอ้โห <laughs> ยังมีชีวิตอยู่ ใช่ มันมีชีวิตอยู่เนาะ นี่ค่ะ นี่ รากขึ้นมาอย่างยาวเลยค่ะ เอฟ ซี พี่ก็ว่าจะปลูก พี่ก็ปลูกแล้วเนาะ พี่ก็กลัวว่าปลูกแล้วก็จะไม่รอดนะ เอฟ ซี เพราะว่ามันเริ่มหนาวแล้วเนาะ แต่ไอ้ที่ปลูกแล้วก็พี่ก็จะลองปลูกดูนะคะ อันนี้ก็ไม่เป็นไรเนาะ ถึงจะออกรากมาก็ไม่เป็นไรเนาะทุกคนเราก็เอารากออกเลย เพราะว่าถึงจะปลูกตอนนี้ก็ไม่ได้แล้วค่ะ เอฟ ซี มันก็จะตายแล้วค่ะ เอฟ ซี เนาะ มันก็จะตายเพราะว่ามันหนาวนี่มันหนาวมากๆเลยนะ หนาวดินแข็งเลยนะคะ เอฟ ซี หนาวจนดินนี่แข็งหมดเลยนะ เนี่ยพี่ก็จะเอาใส่ถุงเลยนะคะ เอฟ ซี ใส่ถุงแล้วก็ใส่ช่องแข็งไว้เลย ไม่งั้นไม่ไม่งั้นเราเสียหัวหอมไปเลยนะคะ อุตส่าห์ปลูกไว้เนาะ นี่พี่ก็จะแงะเอาแบบเอาไอ้เปลือกแข็งๆออกก่อนนะคะ เอฟ ซี แล้วก็ใส่ช่องแข็งเลย นี่ขึ้นมาหมดเลยค่ะนี่ ต้องรีบจัดการค่ะ เพราะว่าพี่คิดว่าพี่จะเอาไว้อย่างนี้เลยนะคะ จะเอาไว้อย่างนี้เลย แต่ว่ามันไม่ได้ค่ะ เอฟ ซี เพราะว่าเวลามันหนาวนี่มันจะออกรากเลยนะคะ เอฟ ซี ก็เลยต้องมาจัดการเอาใส่เนาะเสียดายของของเราเนาะ เอฟ ซี เนาะอุตส่าห์ปลูกไว้ เดี๋ยวปีหน้าเราก็ค่อยหาพันธุ์มาปลูกใหม่เนาะทุกคน เพราะว่าดีกว่าที่เราจะเสียอันนี้เนาะ ถึงแม้ว่าเราจะปลูกมันก็ไม่ได้นะ นะคะ มันก็จะเสียไปเลยนะ นี่ อยู่ประเทศนอกก็อย่างนี้นะคะ เราต้องรู้จักไอหาวิธีการเก็บของเรานะคะ เอฟ ซี แต่ถ้ามีพื้นที่ก็ว่าไปอย่างนะ แต่ถ้าไม่มีพื้นที่นะคะ หรือว่าไอตู้เย็นที่เราแช่เนาะ มันเล็กเกินไปนะคะ เอฟ ซี มันก็ไม่ดีเหมือนกันนะคะ เพราะว่ามันซื้ออะไรมาเอาอะไรมา มันก็ไม่มีที่จะเก็บเนาะทุกคนเนาะ นี่ค่ะ เอฟ ซี เวลาชีวิตของคนเมืองนอกเนาะ ก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ ไม่ได้กินของสดหรอกค่ะ เอฟ ซี เราก็ต้องมาช่วยเหลือตัวเองแบบนี้แหละ ต้องหาวิธีทางเอาเนาะ เพราะว่าพี่ก็อยากจะเก็บเอาไว้แบบนี้เลยนะคะ ถ้าไม่ออกรากเนาะ แต่ว่าสมัยก่อนเนาะเราปลูกอยู่บ้านเราเนาะทุกคน ก็เห็นปู่ย่าตาทวดก็แขวนไว้ทั้งปีเนาะ มันก็ไม่เป็นไรนะ มันก็ไม่เห็นจะออกรากอะไรแบบนี้เนาะ หรือว่ามันเป็นกับพันธุ์พันธุ์หัวหอมเนาะ อันนี้ก็เขียวหมดแล้วนะคะนี่เห็นไหมนี่ นี่ถ้าเราปล่อยไว้ก็คืองอกเลยนะคะ นี่ พี่จะต้องรีบไป จัดการเพราะมันไม่ได้แกะง่ายๆนะคะ เอฟ ซี มันแกะเปลือกที่มัน เหี่ยวๆเนี่ยมันไม่ได้ง่ายนะ มันต้องใช้มีดแกะเนาะ เราจะตัดรากออกเลยอย่างนี้แล้วก็โอ้ยมันไม่ใช่ง่ายดิ นี่ค่ะ เอฟ ซี นี่ นี่เพิ่งได้แค่นี้เองหมดไปสามนาทีแล้วอืม ถ้าจะแกะหมดนี่เนาะ <laughs> ก็ นี่หมดเป็นชั่วโมงนี้ค่ะ เอฟ ซี มันขึ้นมาหมดเลยแล้วก็นี่ดูรากนี่ รากยาวเฟื้อยเลยนี่ค่ะนี่ นี่ดูนี่อันนี้โอ้โห รากนะคะนี่รากหัวหอมนะคะนี่ เลยต้องรีบจัดการแล้วค่ะ มันมีเยอะเลยนะมันออกทุกอันเลยนะ เอฟ ซี แทบจะแทบจะเอาไว้ในนี้ไม่ได้เลยนะคะ เอฟ ซี นี่ดู ออกมามีแต่รากอ่อนๆนี่ถ้าเอาไปเสียบก็ดีไม่ดีก็อาจจะไม่ขึ้นก็ได้นะเพราะว่าตรงนี้มันไม่ขึ้นเลย มีแต่รากออกมาเนาะโอเคค่ะ เอฟ ซี คลิปนี้พี่ก็นี่เดี๋ยวพี่จะถ่ายให้ดูนะ <laughs> แต่ว่าโอ้โหเยอะมาก ทำวันนี้ก็ไม่เสร็จหรอกค่ะ นี่ดูรากออกมาออกเซมรากเก่าเลยนะ เอฟ ซี นี่แกะเสร็จก่อนแล้วพี่ก็จะถ่ายรูปให้ดูเลยนะคะ เอฟ ซี แล้วก็เอาลงคลิปเนาะ เอฟ ซี เนาะเดี๋ยว เจอกันอีกค่ะ ค่ะ เอฟ ซี ตอนนี้พี่ก็แกะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะนี่ค่ะ ได้ถุงหนึ่งเต็มๆเลยค่ะ เอฟ ซี นี่ <laughs> ครึ่งถุงค่ะแต่ก็แน่นเลยนะนี่หมดเลยค่ะโอ้โหจนเมื่อยแขนเลย โอ้ย แขนยิ่งน้อยๆอยู่นี่ค่ะพอดีเลย แกะอย่างนี้แล้วก็ถ้าเราจะเอาไว้อย่างนี้ก็ไม่ได้นะคะ เอฟ ซี มันก็จะออกรากอยู่ดีนะคะนี่ก็จะออกรากแล้วก็ออกใบแล้วก็หัวหอมของเราก็จะจะแวบลงเลยนะคะ เอฟ ซี ก็จะไม่มีหัวหอมให้เราเอาไว้ไอใส่แกงหรือใส่น้ำพริกเนาะทุกคนพี่ก็เลยต้องเอาเข้าช่องฟิตเลยค่ะ เพราะว่าเราต้องทำอย่างนี้ค่ะไม่ไม่งั้นก็หัวหอมของเราก็จะทิ้งหมดเลยนะคะ เอฟ ซี จะไม่เหลืออะไรเลยนะก็จะแปบหมดเลยนี่บางอันก็บางอันก็เน่าเลยนะคะ เอฟ ซี เนี่ยบางอันก็ตรงหัวเน่าเลยนะคะ เนี่ยตรงหัวนะจะเน่าแล้วก็ จะเสียเลยนะคะ เอฟ ซี โอเคค่ะ เอฟ ซี คลิปนี้พี่ก็ขอจบแค่นี้นะคะช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Wanapa Danmark ให้พี่ด้วยนะคะทุกคนชีวิตของคนเมืองนอกก็อย่างนี้เลยค่ะบางทีก็เน่าๆก็ต้องกินกันทุกคนเพราะเสียดายเนาะทุกคนเพราะว่ามันไม่มีนะและไปซื้อเขาก็ไม่ใช่ถูกๆนะคะทุกคนแค่ไม่กี่หัวก็ราคาลิ่วเลยนะคะ เอฟ ซี โอเคค่ะ เอฟ ซี คลิปนี้พี่ก็ขอจบแค่นี้เจอกันคลิปหน้าค่ะบาย